สวัสดีค่ะ พบกับพี่แก้วนพเก้าใน Fastduang community ของคนชอบดูดวง ดวงเด่นแม่นยำทันใจต้อง Fastduang นะคะเนี่ย Fastduang เนี่ยจัดดวงให้แบบว่ารวดเร็วทันใจนะคะ ตามจังหวะการโคจรโยกย้ายของดาวเลยค่ะสำหรับในวันที่ 21 กันยายนนี้นะคะ ตั้งแต่เช้าเลยนะ ตื่นขึ้นมาเลย 7:30 นนะคะ ดาวศุกร์ค่ะ โคจรย้ายราศีนะคะ เข้าสู่ราศีตุลซึ่งเป็นตำแหน่งที่ดีค่ะ ในทางโหราศาสตร์เรียกว่าเป็นตำแหน่งที่มั่นคงโชคดี เพราะฉะนั้นนะคะสำหรับในคลิปนี้ พี่แก้วมีข้อมูลดีๆค่ะ ดาวศุกร์ย้ายแล้วเนี่ย3ราศีที่ดวงดีเวอร์จะมีราศีไหนบ้างติดตามเลยค่ะ ลัคนาราศีแรกนะคะ ลัคนาราศีตุลค่ะ ดาวศุกร์ย้ายนะคะทำให้คนเกิดลัคนาราศีตุลหายเจ็บหายป่วยมีชีวิตที่มั่นคงสุดๆนะคะ เป็นช่วงที่ดวงชะตาจากนี้พอดาวศุกร์ย้ายเนี่ยอยู่ในช่วงขาขึ้นค่ะ อยากทำอะไรทำเลย สุขภาพแข็งแรงนะคะกำลังกายกำลังใจมาแล้วชีวิตเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีค่ะ ราศีที่ดีเวอร์ราศีที่2นะคะ ลัคนาราศีกรกฎค่ะ แต่ดีเวอร์ในเรื่องความมั่นคงของหลักทรัพย์และทรัพย์สินค่ะ แปลว่าคนเกิดลัคนาราศีกรกฎอยากได้บ้านซื้อบ้านค่ะ อยากได้รถซื้อรถนะคะ ชีวิตจะมีความมั่นคงลงทุนทำธุรกิจอะไรทุกสิ่งทุกอย่างที่เป็นความมั่นคงในชีวิตเนี่ยสามารถทำได้เลย ซื้อบ้านซื้อรถซื้อได้เลยนะคะเผื่อใครวางแผนอยากจะซื้อบ้านซื้อรถนะคะ ดาวศุกร์ย้ายจัดเลยค่ะได้แน่นอนนะคะ ลัคนาราศีดีเวอร์เวอร์ลำดับที่3นะคะ ลัคนาราศีมังกรนั่นเองค่ะ แต่ดีเวอร์ในเรื่องงานนะคะ งานมั่นคง มีโอกาสได้เลื่อนตำแหน่ง สร้างผลงานได้ มีชื่อเสียง มีการสร้างผลงานนะคะ งานเนี่ยดีแบบดีเลยอ่ะ ก่อนหน้านี้งานมีปัญหาใช่ไหม พอดาวศุกร์ย้ายปุ๊บ ปัญหาจบ ทุกอย่างดีอยู่ในช่วงขาขึ้นขยับขยายเติบโตได้หมดเลย คนที่เป็นเจ้าของธุรกิจยิ้มบานเริงร่าเลยค่ะ เพราะว่าจะลงหลักปักฐานทำอะไรเกี่ยวกับงาน สามารถทำได้ทั้งหมดทั้งสิ้นนะคะ นี่ก็คือ 3 ราศีที่ดวงดีเวอร์เมื่อดาวศุกร์ย้ายราศีค่ะสำหรับคลิปนี้พี่แก้วฝากเอาไว้เท่านี้ก่อนนะคะ คลิปหน้าจะเป็นสาระดีๆอะไรเกี่ยวกับเรื่องโหราศาสตร์ หรือการมูการดูดวงนะคะ ทุกคนต้องกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ Subscribe รัวๆพี่แก้วไว้เลยนะคะ ติดตาม Fastduang ไว้ค่ะ จะได้ไม่พลาดข้อมูลดีๆนะคะ คลิปนี้ไปก่อนนะ เดี๋ยวพบกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ